ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
Hi welcome to English Classroom ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษ with Teacher Atom อีกเช่นเคยเลยนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วค่ะ เราได้เรียนเรื่องของการทักทายนะคะ หรือว่า greeting นะคะ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือคำว่า hi กับ hello นะคะ ซึ่งมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันนะคะ hi คือใช้กับเพื่อนสนิทที่รู้จักกันแล้วนะคะ กับ hello นะคะ ที่ใช้กับคนทั่วๆไป หรือว่ารู้จักกันครั้งแรกนะคะ ก็อาจจะใช้ hello นะคะ ก็คือแปลว่าสวัสดีเหมือนกัน ส่วนในวันนี้ค่ะ เราจะมารู้จักการทักทายนะคะคำอื่นๆที่สามารถทักทายได้อีกนะคะ รวมไปถึงนะคะ เราต้องคำนึงถึงมารยาทในการใช้คำทักทายต่างๆด้วย เพราะเวลาที่เราเจอผู้ใหญ่ที่เป็นคุณครูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูคนไทยคุณครูชาวต่างชาตินะคะ เราก็จะต้องมีวิธีการสวัสดีหรือว่าทักทายนะคะ ที่มีความสุภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเกิดเราใช้ hi กับ hello นะคะก็อาจจะดูไม่เหมาะสมนะคะ เด็กไม่ควรจะใช้ hi กับ hello นะคะ กับผู้ใหญ่ แต่ถ้าผู้ใหญ่จะทักทายเด็กๆนะคะ คือคนที่มีอายุน้อยกว่าก็จะใช้ hi กับ hello ได้ เช่นคุณครูอยากจะทักทายเด็กๆนะคะ คุณครูก็อาจจะ hi ได้นะคะ หรือว่า hello ได้ค่ะ แต่ถ้าสำหรับเด็กๆเองเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนวิธีการใช้คำนะคะ ให้สุภาพมากยิ่งขึ้น และเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราจะใช้คำทักทายแบบไหนได้บ้างกับ teacher กับคุณครูกับผู้ใหญ่ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่การทักทายในช่วงเวลาต่างๆกันค่ะ Good morning เป็นการทักทายในช่วงเช้า Good afternoon ทักทายช่วงบ่าย Good evening ทักทายช่วงเย็นค่ะ เรามาดูกันที่ Good morning กันก่อนเลยนะคะ Good morning เป็นการทักทายที่ใช้กันในช่วงเช้าค่ะ เวลาที่เราเจอคุณครูนะคะ หรือว่าเจอผู้ใหญ่ในตอนเช้านะคะ เราก็จะใช้คำว่า good morning G O O D good M O R N I N G good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ ต่อมาค่ะคือ good afternoon เราจะสังเกตได้ว่าพระอาทิตย์เนี่ยนะคะจะขึ้นไปบนท้องฟ้า แสงเจิดจ้าเจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้าในช่วงเที่ยงเป็นต้นไปจนถึงบ่ายเนี่ยนะคะ เราจะใช้ good afternoon ค่ะ good afternoon นะคะเป็นการทักทายในช่วงบ่าย เรามาสะกดกันค่ะ G O O D good A F T E R N O O N afternoon good afternoon สวัสดีตอนบ่ายค่ะ มาตอนเย็นกันบ้างค่ะ Good evening ตอนเย็นนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินไปนะคะ หรือว่าลับขอบฟ้าไป ก็จะเป็นช่วงเย็นค่ะ เราจะใช้ว่า good evening ค่ะ เป็นการทักทายที่ใช้ในช่วงเย็นนะคะ G O O D E V E N I N G Good evening สวัสดีตอนเย็นค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เป็นเรื่องของมารยาทในการทักทายค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เวลาที่เด็กๆนะคะ เจอคุณครูนะคะ คุณครูที่เป็นคนไทย เราก็จะสวัสดีคุณครูใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคุณครูที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ เราจะทักทายคุณครูว่า Miss ค่ะ Good morning Miss Good morning Miss Hello Pim ผู้ใหญ่นะคะ ทักทายเด็กๆ โดยใช้ Hi กับ Hello ได้ค่ะ เพราะว่าอายุน้อยกว่านะคะ แต่ว่าเด็กๆนั้นนะคะ ถ้าให้สุภาพก็จะต้องทักทายโดยใช้คำที่สุภาพตามช่วงเวลาค่ะ Good morning Miss Hello Pim Miss นะคะก็คือใช้กับ teacher ที่เป็นผู้หญิงค่ะ เรามาดูการทักทายกับ teacher ที่เป็นผู้ชายกันบ้างค่ะ ถ้า teacher ที่เป็นผู้ชายนะคะ เราจะเรียกว่า sir Good morning sir Good morning sir Hi ต้นกล้า เราจะใช้ sir นะคะ ถ้าสำหรับ teacher ผู้ชายค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเด็กๆ อยากจะสวัสดีคุณครูคนไทยเป็นภาษาอังกฤษก็ทำได้นะคะ เราก็อาจจะใช้แบบเดียวกันนี้ หรือจะเป็น Good morning คุณครูตามด้วยชื่อก็ได้ค่ะ เรามาดูการกล่าวลากันบ้างค่ะ นอกจากจะมีการทักทายแล้วบางทีเราก็ต้องลากันใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษค่ะ Goodbye Goodbye เป็นการกล่าวลาที่เราใช้กันทั่วๆไปนะคะ ปกติถ้าเป็นเด็กๆก็อาจจะเป็น บ๊ายบาย ใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเป็นคำที่สุภาพนะคะ หรือคำเต็มของมันก็คือ goodbye ค่ะ เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ goodbye G O O D B Y E goodbye ต่อมาค่ะอีกหนึ่งคำนะคะที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆเลยก็คือการกล่าวลาในช่วงเวลากลางคืนค่ะ นั่นก็คือคำว่า good night good night G O O D N I G H T good night night ก็คือกลางคืนนะคะ good night ก็คือราตรีสวัสดิ์นั่นเองก็คือการกล่าวลาก่อนที่จะเข้านอนแบบนี้นะคะ ก็จะใช้คำว่า good night ค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูคำศัพท์กันดีกว่านะคะ คำศัพท์ที่เราได้กันไปในวันนี้ค่ะ คำแรกค่ะ good morning good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะ Good afternoon good afternoon แปลว่าสวัสดีตอนบ่ายค่ะ คำที่สามค่ะ Good evening good evening แปลว่าสวัสดีตอนเย็นค่ะ คำที่สี่ค่ะ Goodbye แปลว่าลาก่อนค่ะ คำที่ห้าค่ะ Good night แปลว่าการกล่าวลาในตอนกลางคืน หรือว่าราตรีสวัสดิ์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆนะคะ ลองทบทวนคำศัพท์ ห้า คำนี้ดูนะคะ แล้วก็ลองนำไปใช้ดูด้วยจะได้จำได้แม่นๆค่ะ
จบไปแล้วค่ะสำหรับการทักทายนะคะ มีทั้งทักทายในช่วงเวลาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นนะคะ ที่เราจะสามารถใช้คำทักทายได้นะคะ ตั้งแต่ good morning good morning นะคะ good afternoon good afternoon good evening good evening อ่าเช้าสายบ่ายเย็นเลยนะคะ เราเลือกคำที่ใช้ในการทักทายนะคะ ตามช่วงเวลาได้ หรือถ้าเกิดจะลานะคะ ลากันแล้วนะคะ ก็คือ goodbye goodbye นะคะ หรือถ้าตอนกลางคืนค่ะ จะเข้านอนแล้วนะคะ เราก็จะใช้ว่า good night good night นะคะ เด็กๆลองเลือกใช้คำให้ถูกต้องนะคะคำว่า good morning good afternoon good evening เนี่ยนะคะ ก็จะสุภาพมากกว่า hi กับ hello นะคะ เราลองเลือกใช้ดูให้ถูกตามช่วงเวลาดูนะคะ เอาละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ See you next time. Bye bye.